รัฐมนตรีฝากมานะคะ
ซึ่งคิดว่าในเร็ววันนี้พวกเราคงจะได้รับ
แล้วก็สหกรณ์ที่นี่ก็ตั้งมา40 กว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือถ้าเป็นของปลอมนี่มันอันตรายไปนานแล้ว
เดี๋ยววันเสาร์นะคะไข่ที่ท่านฝากเอาไว้100,000 ฟองเนี่ยนะคะจะทยอยมา วันเสาร์นี้จะมา50,000และอีกเสาร์นึงจะมา50,000ทยอยมา
เท่าไหร่เรา
นะคะจะมาส่งที่นี่เลยไม่ต้องไปรับที่กระทรวง
ผมอยู่กับวงการนี้มา40 กว่าปี ส่งต่อให้ถึงมือคนขับอย่างที่เห็นนี่แน่นอนไม่มีใครแบล็ค ของนี้ไปทางการส่วนตัวยังไม่มีเลยเราทำเป็นอาสาสมัครทั้งนั้นคนที่มาช่วย
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทีมงาน และก็กระทรวงแรงงาน ทุกหน่วยงานนะครับผมที่เอาของมาแจก ก็ พวกผมก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับที่ได้ของแจก ก็ขอขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณครับ
ขับแท็กซี่ เป็นแท็กซี่ ประกัน มาตรา 40 ครับขอขอบคุณมากครับ ที่ ช่วยเหลือ จาก ท่านรัฐบาลครับ
สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ที่เห็นแท็กซี่ หาเช้ากินค่ำ เป็นแสนสาหัสมากๆตอนนี้บ้านก็โดนยึด รถก็โดนยึด นะคะดอกเบี้ยไฟแนนซ์ก็แพง แล้วก็ขอความเมตตาจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแต่ก็ยังดีนะคะ มีพี่พิทูลสหกรณ์เนี่ยเป็นคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา วันนี้มาก็ มีอาหารมื้อกลางวันแล้วก็มีน้ำข้าวสารแล้วก็น้ำมาให้มี แอลกอฮอล์มาให้นะคะ แล้วก็มีหน้ากากมาให้
แม
สนะคะ ดีมากๆเลยค่ะอันเนี้ยเป็นของจริงๆแล้วเป็นของไม่หาง่าย แต่ของรู้ใจห่วงใยกับแท็กซี่เนี่ยมันหายากจริงๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สุภตาก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้แล้วค่ะได้พูดจากใจจริงเลยนะคะ แบบจริงๆเลยว่า กราบขอบพระคุณค่ะตื้นตันมากๆเลยที่มีวันนี้นะคะกราบขอบคุณค่ะ